สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ข่าวบุญ News ครับในวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 กับผมรณกร เอี่ยมกำชัย และทีมข่าวบุญ News นะครับสำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญในวันนี้คุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Fanpage Boonnews ครับ YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าวบุญ News Zoom 072.com และติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ www.gbnus.com ของทางสถานี GBN ครับ เริ่มต้นด้วยการทบทวนโอวาทหลวงพ่อธัมมชโยคุณครูไม่ใหญ่นะครับที่จะเกื้อกูลต่อการสร้างบารมีของพวกเราทุกๆคนครับ โอวาทหลวงพ่อธัมมชโยคุณครูไม่ใหญ่นะครับในบทที่ว่า ไม่มีที่ใดไม่มีปัญหา โลกนี้เป็นโลกแห่งปัญหา จึงมีปัญหาอยู่ตลอดเวลา มีกันทุกประเทศทั่วโลก ปัญหาเริ่มตั้งแต่ภายในตัวของเราเอง ปัญหาภายในบ้าน ปัญหาของเพื่อนบ้าน หมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัด ประเทศ และนานาประเทศ รวมถึงชนทุกระดับชั้น ชนชั้นล่างก็มีปัญหาแบบชนชั้นล่าง ชนชั้นกลางก็มีปัญหาแบบชนชั้นกลาง ชนชั้นบนก็เหมือนกัน ทั้งเศรษฐี ยาจก วณิพก ล้วนมีปัญหากันทั้งนั้น เพียงแต่จะมีมาก มีน้อย ต่างกันไป โอวาทหลวงพ่อธัมมชโยคุณครูไม่ใหญ่ครับ ดังนั้นนะครับ จะต่อสู้กับปัญหาก็ต้องใช้ดวงปัญญาที่เกิดขึ้นจากการเจริญสมาธิภาวนานั่นเองนะครับ ข่าวสารงานบุญนะครับที่จะเกื้อกูลต่อการทำกายของเราให้สบาย ทำใจให้สบายนะครับ มาร่วมกันอนุโมทนาบุญกับศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมกัน ข่าวแรกครับคือข่าวสารงานบุญจากศูนย์ปฏิบัติธรรมอุทัยแสง จังหวัดอุทัยธานี ได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรมหน่อแก้วพระชินสี โดยมีคณะท่านเจ้าภาพและสาธุชนร่วมกันประกอบบุญญกริยาในครั้งนี้ครับ สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้าได้รับความเมตตาจากพระมหาเผด็จศักดิ์ สกธรรมโม ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมอุทัยแสง ให้ความเมตตาเป็นประธานสงฆ์ นำผู้มีบุญทุกท่านร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล เสียงสวดมนต์ที่ทุกท่านสวดออกไปจากใจที่ใสๆที่เกิดจากความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยนั้น จะเป็นกระแสคลื่นแห่งความบริสุทธิ์ของใจ พร้อมกันนี้ผู้มีบุญทุกท่านยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม เพื่อทำใจให้หยุดให้นิ่ง ชำระใจให้ผ่องใส รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นจากการทอดผ้าป่าในช่วงภาคบ่าย จากนั้นคณะท่านเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และนำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพได้ร่วมกันน้อมนำเครื่องไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปีติใจในบุญ ภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี หลายท่านคงได้ยินคำว่าผ้าป่ามาตั้งแต่เริ่มจำความได้ เพราะผ้าป่ามีความเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของพุทธศาสนิกชนมาเป็นเวลานาน โดยผ้าป่าสามัคคีนั้นหมายถึง ผ้าป่าที่เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจกันทำขึ้นมา โดยชาวพุทธได้ร่วมกันทอดผ้าป่าตามวัตถุประสงค์ของการทำบุญในแต่ละครั้ง ดังเช่นครั้งนี้ที่ผู้มีบุญได้เดินทางมาจากหลากหลายพื้นที่ ได้พร้อมใจกันทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรม หน่อแก้วพระชินสีห์ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมอุทัยแสง จังหวัดอุทัยธานี เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมา บรรยากาศการสร้างบุญในวันนั้นเป็นภาพความสมัครสมานสามัคคีรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันของผู้มีบุญ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนงานพระพุทธศาสนา และพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นับเป็นหน้าที่ของชาวพุทธที่แท้จริง โดยภายในงานผู้มีบุญทุกท่านตั้งแต่ท่านประธานกอง พร้อมด้วยคณะประธานรองหลายคณะ ได้ร่วมกันอัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี โดยมีกัลยาณมิตรพรสวรรค์ กัลยาณมิตรพนวดีเต็มดวงจิต เป็นประธานผ้าป่า และได้รับความเมตตาจากพระมหาเผด็จศักดิ์สกธรรมโม ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมอุทัยแสงเป็นประธานสงฆ์ นำทุกท่านปฏิบัติธรรม ยังจิตของทุกท่านให้ผ่องใสปีติในบุญ ก่อนที่ท่านประธานผ้าป่าจะได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า จากนั้นคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า ตามด้วยทุกท่านได้ร่วมบุญถวายปัจจัยบริวารผ้าป่า พร้อมกันนี้สามเณรยังได้นำปัจจัยทอดผ้าป่าถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ด้วย ก่อนที่คณะท่านประธานผ้าป่าและประธานรองจะได้รับของขวัญที่ระลึกจากท่านประธานสงฆ์ด้วยความปลื้มปีติในบุญ ซึ่งทุกๆท่านคือบุคคลสำคัญในการร่วมกันมาสร้างอาคารปฏิบัติธรรม หน่อแก้วพระชินสีห์หลังนี้ให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ นอกจากนี้คณะท่านประธานใหญ่ คณะท่านประธานรอง และคณะท่านเจ้าภาพผู้มีบุญ ยังได้ร่วมประกอบพิธีวางแผ่นทองจารึกมหามงคล วางประดิษฐาน ภายในแผ่นชานขององค์พระประธาน พระธรรมกาย เพื่อความเป็นสิริมงคล รองรับองค์พระประธานที่จะอยู่คู่กับอาคารปฏิบัติธรรม หน่อแก้วพระชินสีห์แห่งนี้ตลอดไปครับ
จาก 2 ปีที่แล้วนะคะ ที่เราได้ร่วมตอกเสาเข็มนะคะ มาถึงวันนี้รู้สึกระยะเวลามันผ่านไปแป๊บเดียวนะคะ หมดโควิด ตอนนี้ก็ได้ใช้งานอย่างจริงจังแล้วนะคะ ก็นอกจากอาคารหน่อแก้วพระชินสีห์จะเป็นอาคารปฏิบัติธรรมนะคะ ที่รวมทั้งสาธุชนพระภิกษุสามเณรนะคะ นอกจากจะใช้ปฏิบัติธรรมแล้วก็ยังใช้ในช่วงติวบาลีก่อนสอบนะคะ เป็นช่วงที่ให้สามเณรได้มาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ออกมาติวด้านนอกบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อาคารนี้จะเป็นอาคารที่อำนวยความสะดวกนะคะ ได้มีเป็นทั้งที่พักและที่ปฏิบัติธรรม และรวมถึงห้องเรียนนะคะ แบ่งเป็นห้องเรียนด้านล่างในชั้นหนึ่งนะคะ ก็ ดีใจที่อาคารนี้สำเร็จนะคะ และกำลังจะเสร็จสมบูรณ์นะคะ ถ้าได้ผู้มีบุญ อีกหลายๆท่านนะคะ มีจิตศรัทธานะคะ ก็เข้ามาร่วมบุญร่วมสร้างให้สำเร็จสมบูรณ์ยิ่งขึ้นกว่านี้ ก็จะได้ใช้งานเร็วขึ้นอีกค่ะ ดีใจมากแล้วก็รู้สึกว่าบุญที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่อาคารนี้เสร็จสมบูรณ์ บุญที่มีการวันไหนที่มีการปฏิบัติธรรมนะคะ เราผู้ร่วมสร้างหรือผู้ร่วมสถาปนาไม่ว่าจะเป็นญาติโยมสาธุชนนะคะ ทั้งในกรุงเทพและปริมณฑลหรือแม้แต่ในจังหวัดอุทัยเอง จะได้บุญในทุกๆวันเลยค่ะ ที่มีผู้ใช้งานค่ะ
รู้สึกปลื้มใจที่มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ทอดผ้าป่าในวันนี้นะครับ แล้วก็ได้เป็นผู้ที่ได้ร่วมสถาปนา แล้วก็ได้มีแผ่นจารึกชื่ออยู่ใน แผ่นชานของพระประธานด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยได้ชวน ญาติที่เป็นคนอุทัยเนี่ยมาด้วยเป็นครั้งแรกก็รู้สึกว่าเขาคงจะได้บุญเยอะน่าดูเลย <laughs> แล้วก็รู้สึกปลื้มใจที่เขาได้มาเห็นศูนย์ปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดอะไรเงี้ย ก็รู้สึกปลื้มครับ เพราะว่าศูนย์เนี้ยที่เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ในอนาคตมากๆเลย ให้กับสามเณรที่จะมาเก็บตัวเตรียมสอบเรียนธรรมเนาะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยยังเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมสำหรับญาติโยมได้ด้วย ก็การที่สร้างศาสนสถานแบบนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ยากพอสมควร แล้วก็ต้องการการรวมใจของ ไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่ง แต่ว่าคนในพื้นที่ด้วย ถ้าเขาเห็นความสำคัญแล้วเนี่ยเราก็มาช่วยกันสร้างมาช่วยกันร่วมปัจจัย ส่งใจมาหรือส่งกำลังมาก็ได้ มาร่วมกันในพิธีกรรมบางอย่างเนี่ยรวมคนให้ได้เยอะๆเนี่ยก็ มันจะสำเร็จขึ้นมาได้ แต่ถ้าไม่ได้ มีส่วนร่วมเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นได้ยากนะครับ
มากันที่ข่าวสารงานบุญจากศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันบ้างนะครับ ณ ธุดงคสถานอำนาจเจริญ ได้จัดพิธีถวายสังฆทาน 117 วัด เนื่องในวาระครบรอบ 7 ปี ธุดงคสถานอำนาจเจริญครับ เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับพุทธศาสนิกชนได้พร้อมใจกันมาร่วมงานบุญณธุดงคสถานอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญครับ โดยในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระครูสิริสมาจารคุณเจ้าคณะอำเภอเมืองอำนาจเจริญ ให้ความเมตตาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งได้เข้าสู่พิธีเจริญพระพุทธมนต์ครับเพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นคณะสงฆ์พร้อมด้วยผู้มีบุญได้รวมใจกันปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโยเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส จากนั้นนะครับทุกท่านได้รับฟังความสำคัญของการถวายสังฆทาน พร้อมทั้งคณะท่านประธานบุญพิธีนำกล่าวคำถวายสังฆทาน กล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม กล่าวคำถวายคิลานเภสัช กล่าวคำอธิษฐานจิตเพื่อตั้งผังสำเร็จ โดยมีกัลยาณมิตรวิชินโสมอินเป็นผู้แทนในการถวายพานแด่ท่านประธานสงฆ์และยังเป็นผู้แทนสาธุชนในการเป็นประธานบุญพิธี เมื่อถึงเวลาสว่างนะครับทุกท่านได้พร้อมใจกันถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์117 วัดในจังหวัดอำนาจเจริญด้วยความพร้อมเพรียงกัน ในโอกาสนี้ครับพระครูสิริสมาจารคุณท่านประธานสงฆ์ได้เมตตากล่าวสมโภชนียกถาใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า ขอแสดงความดีใจกับธุดงคสถานอำนาจเจริญที่ได้สร้างมาแล้วครบ 7 ปี สร้างได้เจริญวัฒนาถาวรเป็นศูนย์รวมของกัลยาณมิตร และเป็นสถานที่ของทุกฝ่ายที่ได้ใช้ประโยชน์ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะพัฒนาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วย ทางด้านพระมหาอนุชาอภิชาโตประธานสงฆ์ธุดงคสถานอำนาจเจริญได้กล่าวขอบพระคุณคณะสงฆ์ที่ได้เมตตาเดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญ พร้อมทั้งกล่าวเปิดใจในวาระครบรอบ 7 ปีของธุดงคสถานอำนาจเจริญที่ทุกท่านได้มาร่วมกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้สร้างความปลื้มปีติใจในมหากุศลครั้งนี้เป็นอย่างมากทีเดียวครับ มากันที่ข่าวสารงานบุญนะครับจากภาคใต้ของผืนแผ่นดินไทยกันบ้างครับโดยผู้ประสานงานโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกจังหวัดชุมพรจากชมรมพุทธศาสตร์สากลได้จัดสัมมนาชี้แจงและมอบสื่อการเรียนรู้โครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกหรือ V-Star ประจำปีการศึกษา 2566 ครับณ ห้องประชุมขุนกระทิงชั้น 3 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 1 ดร.ศักดิ์สิทธิ์แร่ทองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 1 มอบหมายให้นายสุพรหมแดนประทุมเมธรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 1 เป็นประธานเปิดการสัมมนาชี้แจงและมอบสื่อการเรียนรู้โครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกหรือ V-Star ประจำปีพุทธศักราช 2566 โดยมีนางสาวพีรยาบรรจบลาภผู้ประสานงานโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกจังหวัดชุมพร จากชมรมพุทธศาสตร์สากลเป็นผู้กล่าวรายงาน ซึ่งการจัดโครงการในครั้งนี้เพื่อสร้างเยาวชนให้มีความรู้คู่ศีลธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดี ผ่านการเรียนรู้ที่มีระบบ นอกจากนี้ยังมีการบูรณาการลงสู่กิจวัตรในห้องเรียนและสถานศึกษา โดยครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมสัมมนาจำนวน 90 คนจาก 2 เขตพื้นที่การศึกษาทั้งในจังหวัดชุมพรและจังหวัดใกล้เคียงครับ ยังอยู่กันที่ข่าวสารงานบุญจากภาคใต้ของผืนแผ่นดินไทยนะครับ มาต่อกันที่จังหวัดนราธิวาสครับ โดยที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นได้นำข้าวสารอาหารแห้งที่ได้จากโครงการตักบาตรพระ 2 ล้านรูปทั่วไทย มอบให้แก่ประชาชนในพื้นที่เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจครับ โดยพระอาจารย์แล้วก็ทีมงานนะครับจากที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาสได้ลงพื้นที่มอบข้าวสารอาหารแห้ง โดยได้รับความเมตตาจากทางวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย ในโครงการตักบาตรพระ2 ล้านรูปทั่วไทยให้แก่ประชาชนในพื้นที่ ซึ่งได้ทำบุญถวายทานในการใส่บาตรทุกเช้าแด่คณะสงฆ์ จากที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็น และยังเป็นขวัญและกำลังใจในการทำความดีและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา สำหรับข้าวสารอาหารแห้งนะครับที่ได้นำมามอบให้ครั้งนี้ได้มาจากโครงการส่งแรงใจและข้าวสารอาหารแห้งน้อมถวายแด่พุทธบุตรผู้หยัดสู้ใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยการดำริของหลวงพ่อธัมมชโยเมื่อ 18 ปีที่ผ่านมา โดยท่านมีดำริให้จัดโครงการตักบาตรพระ 2 ล้านรูปทั่วไทยเมื่อปีพุทธศักราช 2551 เพื่อนำข้าวสารอาหารแห้งมาถวายกำลังใจแด่พุทธบุตรผู้หยัดสู้รักษาพระพุทธศาสนาใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมไปถึงพุทธศาสนิกชน เพื่อปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนาใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้จนกว่าสถานการณ์จะสงบเข้าสู่ปกติสุขครับ ยังอยู่ในข่าวสารงานบุญของทางภาคใต้นะครับมาต่อกันที่จังหวัดยะลานักเรียนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 94 ได้ร่วมพิธีสวดมนต์นะครับแล้วก็ปฏิบัติธรรม ในการสวดมนต์นี้นะครับน้องๆก็ได้พร้อมใจการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทางโรงเรียนจัดขึ้นเป็นประจำทุกวันศุกร์ครับ พระอาจารย์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติเบตงจังหวัดยะลาได้นำนักเรียนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 94 ร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ในการให้น้องๆนักเรียนสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและนำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ทั้งนี้เพื่อเป็นการปลูกฝังศีลธรรมขั้นพื้นฐานสำหรับเยาวชนด้วยการสวดมนต์เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เพื่อเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต โดยมีพระพุทธศาสนาเป็นแนวทางปฏิบัติและยึดเหนี่ยวจิตใจของเยาวชนคนเก่งและดี รวมทั้งได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันเพื่อทำใจให้หยุดนิ่ง นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้บรรยายธรรม ซึ่งธรรมะในครั้งนี้สร้างประโยชน์แก่นักเรียนเป็นอย่างมาก เพราะสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะกับการเรียนครับ มาต่อกันที่ข่าวสารงานบุญจากศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างประเทศ หรือวัดไทยในต่างแดนในช่วง World News กันบ้างนะครับ World News นะครับเริ่มต้นที่ข่าวสารงานบุญจากทางวัดภาวนาซานดิเอโกสหรัฐอเมริกา ได้จัดพิธีถวายคิลานเภสัชหรือยารักษาโรคครับ ภาคเช้านะครับคณะสงฆ์สาธุชนพร้อมใจการสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร จากนั้นร่วมกันกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็นั่งสมาธิร่วมกันตามเสียงนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโยครับ จากนั้นได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และยังได้ร่วมกันกล่าวคำถวายคิลานเภสัชหรือยารักษาโรค โดยประธานนำกล่าวคำถวายครับอนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรสมพรกัลยาณมิตรนิลวรรณปาระเคน ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานครับ โดยมีกัลยาณมิตรแถวสอประเสริฐกัลยาณมิตรอแมนดาแมคคลาวเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานทุกคณะและสาธุชนได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้พระอนุชิตติขวีโรได้กล่าวสัมโมทนียกถา ก่อนที่สาธุชนจะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ด้วยความปลื้มปีติใจในบุญ ซึ่งทุกท่านนะครับก็ให้ความเคารพในธรรมแล้วก็ให้ความเคารพในทาน ประกอบบุญญกริยาด้วยความปลื้มปีติใจ และร่วมกันประเคนภัตตาหารหวานข้าวแด่คณะสงฆ์นะครับผู้เป็นเนื้อนาบุญ ภาคบ่ายครับคณะสงฆ์และสาธุชนพร้อมใจกันในการทำความสะอาดพัฒนาวัดทำความดีสากลให้บังเกิดขึ้นนะครับ เพื่อเตรียมกิจกรรมงานบุญในการหล่อเทียนเข้าพรรษาที่จะมาถึงนี้ นำมาซึ่งความปลื้มใจแล้วก็ได้สั่งสมบุญจากไวยาวัจมัยครับบุญที่สำเร็จจากการขวนขวายกิจการงานที่ชอบครับ ข่าวสารงานบุญต่อไปนะครับจากวัดพระธรรมกายเท็กซัสสหรัฐอเมริกาครับได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ และร่วมกันถวายคิลานเภสัชหรือยารักษาโรคครับ ที่เท็กซัสนะครับสาธุชนได้พร้อมใจการสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรแล้วก็ปฏิบัติธรรมครับ จากนั้นกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรไคศรีอเลนเป็นประธาน จากนั้นทุกท่านร่วมกันนั่งสมาธินะครับกลั่นใจของทุกท่านให้ผ่องใสสะอาดบริสุทธิ์กล่าวคำถวายต่างๆเสร็จเรียบร้อยครับก็เข้าสู่การตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แล้วก็ถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปีติใจ ในการตักบาตรครั้งนี้นะครับทุกท่านก็ได้ตั้งใจประกอบบุญญกริยา หลังจากนั้นนะครับประเคนภัตตาหารวันคาวเสร็จเรียบร้อยเข้าสู่พิธีกรรมช่วงภาคบ่ายคือพิธีถวายคิลานเภสัชหรือยารักษาโรคโดยมีทั้งกัลยาณมิตรอัชริยาวัตเตอร์กัลยาณมิตรบุญยูรุผักชีเป็นประธานนำกล่าว จากนั้นนะครับท่านประธานและสาธุชนได้ร่วมกันถวายคิลานเภสัชหรือยารักษาโรค และยังได้ร่วมกันนะครับรับฟังพระธรรมเทศนาจากพระอาจารย์บัณฑิตปัญญาโพ กรวดน้ำรับพรพระเป็นภาษาบาลีนะครับอุทิศส่วนกุศลให้แด่บุคคลที่ล่วงลับไปแล้ว อนุโมทนาบุญนะครับนี่คือกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้นณวัดพระธรรมกายเท็กซัสสหรัฐอเมริกาครับ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะครับของวัดพระธรรมกายดีซีสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันครับได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์และพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานครับ โดยท่านประธานสงฆ์ครับนำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตรครับสวดมนต์บทรัตนสูตรสวดสรรเสริญคุณของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารเป็นทำนองสรพัญญะ และร่วมกันปฏิบัติธรรมนะครับตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย จากนั้นได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้ากล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรนิตยามีคมเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ หลังจากนั้นนะครับท่านประธานสงฆ์ก็ได้ให้โอวาทนะครับเป็นข้อคิดในการสร้างบารมี พร้อมทั้งแจ้งกิจกรรมข่าวสารงานบุญที่จะจัดขึ้นของทางวัดพระธรรมกายดีซี เพื่อเชิญชวนผู้มีบุญทุกท่านนะครับได้มาร่วมกันสั่งสมบุญ จากนั้นทุกท่านก็ได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับกล่าวคำอธิษฐานจิตก่อนถวายทานให้ความเคารพในทานทำบุญให้ถูกทักขิไณยบุคคลซึ่งเป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐนั่นเอง อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับนี่คือกิจกรรมงานบุญที่จัดขึ้นของทางวัดพระธรรมกายดีซีครับ มาต่อกันที่ภาคพื้นยุโรปกันบ้างครับพระธรรมทายาทนานาชาติยุโรปรุ่นที่ 9 ณ วัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ประเทศเบลเยียมได้ออกบิณฑบาตเพื่อโปรดญาติโยมชาวท้องถิ่นครับ ท่ามกลางบรรยากาศเช้าตรู่นะครับที่อากาศค่อนข้างเย็นสบายทีเดียวพระธรรมทายาทนานาชาติยุโรปรุ่นที่ 9 จากวัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ครับประเทศเบลเยียม ในโครงการอุปสมบทธรรมทายาทนานาชาติ ในทวีปยุโรป ได้ทำกิจวัตร1ใน10ประการนะครับก็คือการออกบิณฑบาตณหมู่บ้านรอบๆวัดเพื่อโปรดญาติโยม โดยมีชาวท้องถิ่นและสาธุชนชาวไทยจำนวนไม่น้อยทีเดียวครับที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้าน ตระเตรียมนะครับภัตตาหารหวานข้าวต่างๆข้าวสารอาหารแห้งร่วมกันใส่บาตรแด่พระธรรมทายาทนานาชาติ ซึ่งภาพที่เกิดขึ้นนะครับก็ยังความศรัทธาให้บังเกิดขึ้นแก่สาธุชนทั้งชาวไทยและก็ชาวท้องถิ่น ได้พบเห็นพระภิกษุชาวต่างประเทศ แล้วก็มีจากในเบเนลักซ์ด้วยนะครับ ขออภัยนะครับในประเทศเบลเยียมด้วย ที่มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาแล้วก็ออกบวช ทำกิจวัตรของคณะสงฆ์ ญาติโยมทั้งหลายนะครับได้กล่าวว่ารู้สึกดีใจที่ตนเองนั้นได้มีโอกาสสร้างบุญจากการตักบาตรทำทานแด่เนื้อนาบุญ มั่นใจว่าศาสนาพุทธจะยังคงมั่นคงแข็งแรงสืบต่อไป และได้เห็นภาพของชาวท้องถิ่นที่ได้มีโอกาสสัมผัสกับสันติภาพที่เริ่มต้นจากสันติสุขครับ มาต่อกันที่ยอดสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรกันบ้างครับคุณผู้ชมวันนี้เช่นเคยเรามาติดตามรับชมกันว่ามีที่ใดที่ได้ top 10 กันบ้างในช่วงนี้ครับ top 10 นะครับเริ่มต้นจากกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันก่อนครับอันดับที่ 1 คือนครหลวง 1 ครับอันดับที่ 2 นครหลวง 17 อันดับที่ 3 นครหลวง 6 ครับอันดับที่ 4 นครหลวง 10 อันดับที่ 5 นครหลวง 9 อันดับที่ 6 ครับนครหลวง 12 อันดับที่ 7 แก้วภูธร 1 อันดับที่ 8 นครหลวง 16 อันดับที่ 9 ครับนครหลวง 11 และอันดับที่ 10 นครหลวง 7 นะครับ มาต่อกันที่ยอดสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศไทยเลยครับนำมาเลยอันดับ 1 คือจังหวัดอ่างทองครับอันดับที่ 2 จังหวัดเลยอันดับที่ 3 จังหวัดยโสธรอันดับที่ 4 จังหวัดขอนแก่นอันดับที่ 5 จังหวัดสกลนครนะครับ อันดับที่ 6 จังหวัดมหาสารคามอันดับที่ 7 อำนาจเจริญอันดับที่ 8 ฉะเชิงเทราอันดับที่ 9 ลำพูนครับและอันดับที่ 10 ปทุมธานีนั่นเองครับ มาต่อกันที่ข่าวสารงานบุญนะครับที่จะเชิญชวนทุกท่านมาประกอบบุญญกริยาในวันอาสาฬหบูชาวันที่ 1 สิงหาคมที่จะถึงนี้ครับที่วัดพระธรรมกายนะครับมีกิจกรรมตั้งแต่ภาคเช้าในพิธีถวายผ้าอาบน้ำฝนหรือผ้าวสิกาสาดกนะครับแล้วก็ถวายประทีปโคมไฟ โดยศูนย์กลางพิธีจะจัดขึ้นณขออภัยนะครับณห้องแก้วสารพัดนึกหมายเลข 1ส่วนภาคบ่ายครับเป็นพิธีประดิษฐานและบรรจุพระบรมสารีริกธาตุณเกศดอกบัวตูมของพระประธาน2องค์ณห้องแก้วสารพัดนึกหมายเลข2นะครับหรือทางฝั่งทิศตะวันตกนั่นเอง ส่วนภาคเย็นเป็นพิธีอัญเชิญองค์พระประธานครับเวียนประทักษิณรอบมหารัตนวิหารคตหมายชั้น1แล้วก็ยังมีการฉลองชัยสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรครบ 5,556 ล้านจบด้วย สอบถามรายละเอียดกิจกรรมงานบุญนะครับได้ที่ผู้ประสานงานบุญของท่านหรือที่หมายเลขโทรศัพท์ 02-831-1000 ครับ ข่าวต่อไปครับวันสมาธิโลกนี้จะมี 6 งานบุญที่เกิดขึ้นนะครับในวันที่ 6 สิงหาคม ตั้งแต่พิธีบูชาข้าวพระ พิธีมุทิตาสการะพระภิกษุสามเณรผู้สอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยคปีที่ 35 พิธีมอบโล่เกียรติยศและทุนการศึกษาแด่สำนักเรียนบาลีดีเด่นทั่วประเทศ พิธีถวายมหาสังฆทาน 2,000 กว่าวัดทั่วประเทศปีที่ 23 ครับ พิธีถวายไทยธรรม 323 วัดใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ปีที่ 19 ครั้งที่ 164 พิธีมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ ปีที่ 16 ครั้งที่ 129 ครับ รายละเอียดสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันที่ call center นะครับ 02 831 1000 ครับ ข่าวต่อไปครับมาร่วมกันลงชื่อนะครับนั่งสมาธิ 1 ล้านคนเพื่อสร้างสันติภาพโลกครับโดยจะมีการบันทึกสถิติ Guinness World Record เข้าไปดูรายละเอียดกันได้นะครับที่ meditationforpeace.net นั่นเองครับ แล้วก็ไม่พลาดทุกข่าวสารงานบุญของทางวัดพระธรรมกายครับวันนี้สะดวกง่ายรวดเร็วปลอดภัยทำบุญออนไลน์ก็ได้นั่นคือ Line OA ของทางวัดพระธรรมกายครับสามารถเพิ่มเพื่อนกันได้นะครับโดยเข้าไปที่ Line ID คือ @ธรรมกายาหรือหยิบโทรศัพท์มือถือพร้อมใช้งานแล้วก็สแกน QR Code ตอนนี้ได้เลยนะครับ และทั้งหมดนี้คือข่าวบุญนิวส์ครับสำหรับช่องทางการติดตามรับชมเน้นย้ำนั่นก็คือ Facebook Fanpage บุญ News ครับ YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าวบุญ News Zoom 072.com นะครับแล้วก็ทางเว็บไซต์ www.gbnus.com ของทางสถานี GBN ครับ ปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับใจความว่าสทัตถะปสุโตสิยา พึงขวนขวายในเป้าหมายของตน รณกร เอี่ยมกำชัยพร้อมด้วยทีมข่าวบุญนิวส์ลาไปก่อนนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญสวัสดีครับ